ล้ำหน้าโชว์ สนับสนุนโดย นิตยสาร What Phone กลับเข้าสู่รายการล้ำหน้าโชว์ช่วงสุดท้ายนะฮะช่วง
โชว์
ครับ
นี้สนับสนุนโดยนิตยสาร What Phone นะครับ
ครับผม
นี่
และเราก็จะรีวิวโทรศัพท์มือถือที่เป็นฝาหลังหนังแท้ที่กำลังฮือฮาในวงการตอนนี้
อือหือ
LG G4
ปกติเราจะเห็นมือถือที่บางค่ายเนี่ยทำมันเหมือนหนังอ่ะ
ครับ
ซัมซุงไง
แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่หนังมันเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นดังด้านเอา material science หรือว่า
พลาสติก texture
วิทยาศาสตร์ material เนี่ยมาทำให้มันคล้าย
ดูเหมือน
ดูเหมือนแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวของ LG เนี่ยทำมาจากหนังเลยด้านหลัง
หนังจริงๆเลย
ตัวนี้คือ LG G4 ต่อมาจาก G3 ปีก่อนต่อมาจาก
ครับ
G2 G ธรรมดา
เรือธงประจำปีว่ากันเถอะ
โอ้โห
นะเรือธงประจำปีนะ
ฮะ ฮะ
ก็มาตามนัดนะครับหลายๆคนก็ตื่นเต้นมากนะครับ
มาตามนัดเหรอฮะโอ้โห
เราก็ต้องนี้ฮะน็อกๆนี่
โอ้โหพี่ตุ๊กยานี
นึกถึงหน้าพี่ตุ๊กยานีใช่ไหม
น็อกๆปุ๊บก็เปิดมาปึ๊บนี่นะฮะนี่แล้วก็ถ้าดูจากดีไซน์สรีระเขาเนี่ย
น็อกมาเลยนี่เป็นไงฮะโอ้โห เป็นไงฮะ
จะเห็นว่าด้านนี้โค้งเห็นไหม
ฮะกล้องแคบมาตามมือเลยครับมาเลยครับ
เห็นไหม เห็นไหมฮะโค้งไหมฮะ
ฟ้า บ
มาเลยฮะ
อ่านไหมฮะชึบนี่โอ้
เห็นไหมฮะโค้ง
นี่
โหเอ้ยโค้งอ่ะโค้งอ่ะ
เห็นไหม โค้งนะโค้งนะ
เฮ้ยโค้งอ่ะ
คล้ายๆตัวเฟล็กเนี่ยแต่ไม่ได้โค้งมากนัก
ใช่ใช่ใช่
โค้งรับกับใบหน้าเนาะ
นะฮะโค้งรับกับใบหน้าโค้งกับ
แก้มก้น
แก้มก้น
แก้มก้นเวลาที่เสียบเข้าไปนะครับตัวนี้ดีไซน์ด้านหลังนี่ดูนี่
โอ้โหนี่ครับคุณค่าที่คุณคู่ควรมันอยู่ตรงนี้ครับ
หนังเลยเป็นหนังนะฮะเป็นหนังที่ติดอยู่กับด้านตัวฝาพลาสติก
ลอรีออลเลย
ฮะ
แต่เขาใช้วิธีการทำไงไม่รู้ว่าทำให้มันมาเป็นเนื้อเดียวกัน
อันนี้เขาบอกไหมครับว่าเป็นหนังชนิดไหนฮะ
นะฮะ
อันนี้เป็นวัวตัวผู้ที่ถูกเลี้ยงด้วยแอปเปิลในฟาร์มที่ฟุกุโอกะที่ว่าตอนเวลาตกฟากประมาณตี
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
3อะไรเงี้ยฮะ
เราอายุ2 อาทิตย์ปุ๊บเราเจียนคอมันปุ๊บเราเอาหนังมาทำอย่างนี้เลย
ฮะ
ใจร้ายที่สุด
มันต้องใช้กี่ตัวเนี่ยนะฮะหนังด้านหลังเนี่ยนะจะเห็นว่าจะมีไหมรอยวิ่งของด้ายด้วยนะ
ฮะ
แล้วก็มีโลโก้เนี่ย G4 สแตมป์อยู่
นี่โอ้โห
ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลสวยมากจะมีสีดำด้วยมีสีแดงด้วยจริงๆในตลาดเกาหลีมีหลายสีมากเลยมีสีเหลืองสีอะไรสารพัดด้วยแต่ว่าเมืองไทยเขาเอามาจำนวนหนึ่งไม่ได้มาทุกสี
ฮะ ครับ ฮะ ครับ อืม
นะครับตัวจริงด้านตัว G4 ด้านหลังจะมีแบบพลาสติกธรรมดา
ฮะ
กับแบบที่เป็นฝาหนังอันนี้เป็นฝาหนังตัวนี้จะเป็นกล้องนะจะเห็นว่านี่เป็นกล้อง16ล้าน
ฮะ นี่
นะตัวนี้เป็นปุ่มเห็นไหมฮะปุ่ม volume up down แล้วนี้ power ตามสไตล์เขาเพราะว่าด้านข้างไม่มีปุ่มนะ
ปุ่มแบบนี้มีมาตั้งนานแล้ว
ถ้าใครจำได้มีมานานนะแล้วก็ดู
มีมาตั้งแต่
มี
Dual Flash
G2
fingerprint หรือยังครับ
G2 ยังไม่มีครับผม
ยังไม่มีนะ
นะแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวอะไรฮะเลเซอร์นะเลเซอร์
เลเซอร์
เลเซอร์โฟกัส
หาโฟกัสนะฮะเหมือนกับตัว G3
ใช่
เหมือนกันเลย
นี่ช่วยให้ถ่ายเร็วขึ้นมาก
นี่ นะครับสเปคเขาเนี่ยนะครับฝากพี่หลามถือก่อน
ครับ ได้ฮะ
สเปคเขาก็คือจะเป็น 4G นะฮะ
นี่โอ้
รองรับ LTE ระดับ Cat 6
Cat
ครับ
Cat 6 คือ300เมกะบิตต่อวินาที
6 เลย โอ้โห
มาเต็มมาเต็ม
นะครับ 3G ก็รองรับด้วยนะฮะ
แต่
ครับ
5.5 นิ้ว QHD นะครับ 2K
นี่ หน้าจอ 2K
Quantum Dot ด้วย
2K ไม่ใช่ 2K แบตเตอรี่นะฮะ
ฮะ
2K ความละเอียดจอ 2K นะครับ
ตลกจริงเลยฮะ
แล้วก็เป็น Quantum Display
อืม
IPS ด้วยนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้มาพร้อมกับกระจกด้านหน้าเป็น Gorilla Glass
นี
3 นะค่รับ CPU เป็น
อุ้ย
Qualcomm Snapdragon 808 808 เนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่ 810เหรอครับ
จะ เป็น 808 ครับ 810 นี่ไอตัว
อ่า
อันหนึ่งศูนย์มันร้อนครับ
High ไป
เออ
มันร้อนแต่ที่ 808 นี่เป็น Hexa Core
หกแกน
นี่
4บวก 2 4บวก2นะฮะแล้วก็เลยทีเดียว
อ่า สองนักกีฬาสี่เสมียน
แรม3กิกนะครับ ROM 32 เพิ่ม micro SD ได้ถึง 128 กิก
เยี่ยม
โอ้
ดังนั้นเนี่ยบางยี่ห้อบอกเพิ่มไม่ได้ อันนี้เพิ่มได้สบายใจหายห่วง
นี่
นะครับกล้องด้านหลังนะฮะที่บอกนะครับเป็น 16 ล้าน
ฮะ ครับ
OIS f stop 1.8
โอ้โห
1.8
ตัวนี้เขาเรียกว่า laser cam อย่างที่บอกเป็นเลเซอร์ในการช่วยหาโฟกัสที่มืด ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณดู
นี่
live view ของตัวหน้าจอเวลาที่จะไปถ่ายรูปเนี่ยล
อ่ะ
ฮะ
องไปที่มืดปุ๊บภาพจะสว่างขึ้น
โอ้โห
มันจะดูง่ายขึ้นนะในการถ่ายภาพ
อ๋อ มิน่าเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ชอบมากชอบกล้องของ G4 มาก
นี่ f 1.8 นะ
เพราะว่าอะไรชอบไปอยู่ในที่มืดๆแล้วไปถ่ายอะไรกัน
โฟกัสเร็ว <laughs> ไม่เกี่ยวกับที่มืดหมาย
เอ อ
นะ
ถึงว่ามันโฟกัสเร็วแล้วภาพมาดี
อืม
กล้องหน้าเนี่ยกล้องหน้า
แสงสว่างดี
8 ล้านพิกเซล f
ครับ
โอ้โห
2.0 นะก็เยี่ยมเหมือนกัน
ส่วน G-Shock สีแดงที่อยู่ในเฟรมนั้นไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด
นะครับบาง
สีแดงสีแดงสีแดง
เพียง 6.3 มิลลิเมตรนะจริงบางเนี่ยมันจะมีไล่ไป
ครับ
6.3 ถึงประมาณ 8 มิลกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น Android Lollipop 5.1 นะฮะ
โอ้โหเยี่ยมเลย
ตัวนี้แบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์เดี๋ยวเปิดหลังให้ดู
เปิดฝาหลังให้ดูครับ
เปิดฝาหลังให้ดูนะฮะ
เดี๋ยวดูความเป็นหนังของมันหน่อย
ตัวนี้นะครับมาราคาสนนราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ
นี่ เท่าไหร่ฮะ
20,900 บาทสำหรับฝาพลาสติก
ฮะ
แต่ถ้าเปิด
เฮ้ย
21,900 จะได้ฝาหนังตัวนี้
โอ้โหแล้วใครจะซื้อฝาพลาสติกแล้วครับ
นะแกะด้านหลังมาถ้าพี่หลามหันด้านหนึ่ง
พับพลิกมาครับพับนี่
นี่ตรงนี้เป็น NFC
โอ้นี่ฮะ
นะฮะ NFC ตรงนี้แบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์อยู่ได้สบายๆครับ
คือฝาหลังนี่เป็นพลาสติกฮะแต่ว่าเขาใช้แผ่นหนังแท้เนี่ยหุ้มนะฮะ
ครับ มาผนึกกันเลย
คือแบบฝานจนบางแล้วหุ้มแล้วเข้าขอบตรงนี้
หุ้มกันเลย
โอ้โห
ฮะ
นี่ฮะ
จะเห็นเป็นรอยกาวอยู่นะฮะโอ้สวยงาม
เจ๋งมากๆนะครับแล้วก็เป็น
สองซิม
micro SIM 1ซิมครับแล้ว
ฮะ
หนึ่งซิม
ก็
ฮะ
นี่ครับตัว micro SD
นี่
ขออภัย2ซิม2ซิม
สองซิม
สองซิมครับ
2ซิมนะฮะ 2ซิม
เห็นเป็น 4G สองซิมเลยด้วย
4G 2 ซิมเลย
ครับโอ
อันนี้ถือว่า advance ไง
้ เจ๋ง
เป็นรุ่น advance นะครับแล้วก็นี่โอ้โหทำดีไซน์ผนึกมาอย่างดี
ฮะ เปลี่ยนแบตได้ใส่เมมได้นะฮะ
ครับจากนั้นตัดปัญหาบอกแบตหมดเปลี่ยนแบตได้
เปลี่ยนแบตเลย
นะฮะ memory หมดใส่ memory card เข้าไปนะฮะถึง 128
เพิ่ม เลยซื้อเพิ่มเลยดันเพิ่มเลย
แต่ช่วยซื้อให้มันเร็วๆหน่อยนะคือไม่ใช่ไปซื้อ
กิกนะครับ
memory กะโหลกกะลาอันแบบว่า
เออ
16 เมก200อะไรเงี้ย
เออ
UI เนี่ยจะคล้ายๆอย่างที่เราเคยคุ้นเคยกันดีเป็น UI สไตล์ของ
ครับ
LG
อืม
ครับผม
นะครับเพราะดูเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้งานง่ายๆ แต่ตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็คือจะมีนี้ครับ
ฮะ นี่อะไรฮะ
Smart Bulletin
นี่
Smart Bulletin เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นฟังก์ชันที่สำคัญสำคัญเขาตั้งไว้ เช่น
ครับ
ในนี้ตัวจับเรื่องการเคลื่อนไหว
อ่า
อืม
เราเดินยังไงนะฮะ
ฮะ
อันนี้จะมีเรื่องของอะไรครับ บอกข้อมูล นัดหมายประจำวัน
นี่
นะอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องของ interface ของเพลง
อ๋อ
เอ๊ะคล้ายๆรวมมิตร
นะนี่
widget ไงชอบกวน
อันนี้จะเป็น Smart Setting เนี่ยนะฮะ
เออ แต่เขาจัดระเบียบเป็นหน้าตาแบบสวยๆไงแล้วสไลด์ขึ้นมามีทุกอย่างเลย
เออ
ถ้าอยากจะเอาอะไรออกเอาอะไรเข้าก็กดตรงนี้นะปุ๊บนี่มันจะมีเห็นไหม
โอ้ได้ด้วยนะฮะ นี่อ่ะ
LG
มีเรื่องบนหัว
Health ปฏิทินเพลง Smart Setting Quick Remote Smart Tip
เฮ้ยโอเคเลยนะใช้ง่ายนะ
นี่ทำให้เราใช้งานง่าย สังเกตอย่างหนึ่งคือปุ่ม Home มันไม่มีนะ
อ่า
มันจะอยู่เป็น soft key อย่างนี้เลย
เป็น
อ่า
นะฮะเป็น virtual button ขึ้น
virtual button ขึ้นมา
ครับ
มานะครับ แล้วก็เข้าไปก็จะเป็น app drawer
นี่
นะให้เราเลือกใช้
โอ้โหโอ้โหฮะ
โอ้โหแอปท่วมท้น
นะฮะ แอปทุ่มท้นพอดีว่าอันนี้เป็นของ
นี่อันนี้เครื่องของคุณแบก
คุณแบ
<coughs> นักรีวิวของเรานี่แหละฮะ
กไอเดียเขาเยอะเขาก็จะมีแอปเยอะเหมือนกัน
เขาซื้อเครื่องมาสักพักหนึ่งแล้ว
ได้ข่าวว่า ช่วงนี้กำลังต้องไปฟอกไต
ทำไมฮะ
คือไม่มีไตทั้งสองข้างแล้ว
<laughs> ขายไทยซื้ออุปกรณ์
คือข้างซ้ายซื้อ MacBook ข้างขวาซื้อ G4 ไปแล้วคือไตไม่เหลือแล้ว
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยฮะ ไป
คนบ้าเลยไม่มีไต
ดูกล้องนะ
แล้วจะฉี่ไง
ต้องฟอกไตอย่างเดียวเลยตอนนี้
นี่โอ้โหกล้องนี้ก็แหลมมากแหลมมากนี่เห็น
โอ้โห
ไหนโอ้โห
ไหม โอ้โห
ถ่ายด้วยมือถือ
ยกกล้องมาใกล้ๆน่ากลัว
ฮะ
ถ่ายด้วยมือถือที่แลกมาด้วยไตของคุณแบก
นี่โอ้โห ฮะ
ภาพนี้ย้อมด้วยสีเลือด
อย่างนั้นเลยแหละฮะนี่โอ้โหภาพเขาบอกว่าสุดยอดมากนะ
นี่ฮะ ภาพดีมากนะโอ้
ก็มีโหมดต่างๆมากมายนะฮะพาโนรามาโหมดคู่ก็มีนะโหมดคู่คือเห็นทั้งสองด้านเนี่ย
ฮะนี่ฮะ หมดคู่หมดคู่ อ๋
กดคู่อ๋อ
อเห็นนั้นปิดได้กลัวอันนี้นี่
เห็นไหม
อ้าว
แล้ว อย่างนี้เดี๋ยวหน้าฟัง ได้สามคนเลยดี
จริงๆอันนี้ก็เป็นโหมดที่มีมาสักพักแล้วแหละบางทีเราจะลืมไปว่ามีด้วยซ้ำนะแล้วก็มีสารพัด
ฮะ
setting นะจะเอาความละเอียดเท่าไหร่ก็มีวิดีโอนี้
ครับ
Ultra HD นะ
ดีงาม
วิดีโอ Ultra HD เลย
4K
4K
ถ่าย 4K ได้ตั้งแต่ G3 แล้ว
เตรียม memory ไว้นิดหนึ่งนะจะถ่ายพรุ่งนี้นะฮะ
ใช่ฮะ
นะครับเซลฟี่8
ครับ
ล้านโอ้โหกล้องนี้สุดยอดมาก
สุดติ่งกระดิ่งแมว
บางคนบอกว่านี่มันแรงขนาดไหนเนี่ยอยากรู้จริงบางทีบางคน
ครับ AnTuTu มา
งงนะว่าเอ้ปุ่มมันหายไปไหนก็ดันขึ้นนี้มาละ
ฮะครับ
AnTuTu ไล่ไป
AnTuTu มา
47,997
โอ้โห
47,000เลยเหรอโอ้โห
ก็คือ 48,000นั่นแหละ
โอ้โห
บางคนบอกเอ้ยทำไมดูแล้วประสิทธิภาพมันน้อยกว่า S6 ก็เพราะว่าตัวนี้มันเป็น
ฮะ
Hexa Core มันเป็น
ครับ
หกแกน
6แกนนะครับจริงแล้วก็ผมว่าขนาดนี้มันก็เร็วมากแล้วอะ
อันนี้ก็ระดับ world class แล้วครับ
แล้วราคาเขาเท่าไหร่เอง
นะฮะ
อ่ะ 20,000
เออ
20,000ถ้าหนังนะ
ฮะ
21,990 บาท คือมันถูกมากอะ
ถูก
คือถ้าเทียบกับว่า S6 ที่เป็นเรือธงเหมือนกัน
พูดตรงเรือธง ฮะ
ครับ
แต่ลายนั้นเขาพยายามพรีเมียมไปเลยไงก็ซัดไป
อันนั้นต้องเริ่มที่
ฮะ
25,000
24,900 แล้วเขาได้
ครับ
memory เท่าไหร่นะ
64 32
ครับ
32 นะฮะสามารถไม่สามารถเพิ่มได้
32อ่ะ
นี่
อันนี้ก็ต้องว่ากันนะฮะบางคนนี่อาจจะบอกว่าชอบ LG ก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
อ่ะ
เพราะเขาแต่ละค่ายเขามีแฟนของเขาอยู่
ห้า
นะครับไปดูนี่คะแนนนิดนึง
เหลือ2 นาทีสรุปครับ
คะแนนนะการออกแบบนี่ผมให้ 4.7 เลย
โอ้โห
คือผมว่าชอบออกแบบเช่นการที่มันเป็นโค้งเหมือน flex นะฮะ
ความโค้ง
ฮะ
ดีไซน์สวยแล้วการใช้ตัว material หนังเนี่ย
ครับ
มันเยี่ยมเลย
เยี่ยม
มือไม่มีใครมีใครมาก่อนสเปค
ฮะ
4.7 ก็ถือว่าอาจจะน้อยกว่าค่ายที่เป็นค่ายร่วมเมือง
แต่ก็ถือว่าระดับท็อป
แต่ก็ถือว่าระดับสูงนะฮะใช้งานได้ห้วยเฮาไม่ขี้เหร่ไม่มี
ฮะ
lag เหลือกให้เห็น
ครับ
G3 ในตอนซื้อใหม่เนี่ยมี lag นะหลายคนทิ้งขายทิ้งไปก็มี
นั่นน่ะสิ
ประสิทธิภาพฟีเจอร์พิเศษนี่ก็ให้ไป 4.7 ทุกอย่าง
ผมชอบ
โอเค
ก็ถือว่าพร้อม
laser focus ครับ
ฮะ
ประสิทธิภาพก็ 4.8 ก็ถือว่าเยี่ยมนะฮะ
ดีเลย ฮะ
ราคานี่ดีดีราคาถือว่าเป็น high-end ที่ราคาไม่แพงเกินไป
อยู่ในขั้นดี
อืม
ครับ
คือ 20,000 หย่อนๆน่ะ20,000 นิดๆ 29,000 บางคนไม่อยากได้ฝาหนังนะ
อ่ะ
29,000 คุณไปหาดีขนาดนี้ที่ไหน
สุดท้ายเลยได้ 4.68 ดาวจากปีเตอร์กวงเลยครั่บโอ้โห
นี เพราะกล้องหลังนี่ก็ 18 ล้าน
เยี่ยม
16 ล้านเป็น
อืม
เยี่ยมมาก
laser cam
ครับผม
นะฮะกล้อง f stop 1.8 อย่างเงี้ย
เออ
กล้องหน้าก็โอ้โหจัดเต็ม
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากอีกรุ่นหนึ่ง เพียงแต่ว่าหลาย
นี่
ๆ คนอาจจะบอกว่า <coughs> ไอ้ยี่ห้อ LG
ฮะ
อืม
มีคนเล่นอีกเหรอ
บางคนไม่คุ้น
คือไม่คุณเพราะว่าเขาเนี่ยเขาห่างเหินจากการทำการตลาดมาพอสมควร
เฮ้ย
ครับ
เพราะบ้านเราเนี่ย market share เขาไม่เยอะแต่ถ้าคุณไปเกาหลีนะยี่ห้อนี้แบบขี่กับซัมซุงเลยอะ
อืม สูสีเบียดกัน
เคียงข้างกับซัมซุงมาเลย
เบียดกันตลอดแล้วก็ถือว่าเป็นของที่มีคุณภาพสูงมาก
ใช่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับผม
แล้ว
สรุปครับ
ครับ
ก็ดี
ดีครับ
ซื้อไปเถอะ
อยากซื้อ
ใครชอบก็ซื้อ
ใครเป็นนักเล่นมือถือ
สัปดาห์
ฮะ
ต้องอย่าพลาด
หน้าครับ
ฮะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราอาจจะได้รีวิว Xiaomi TV ครับ
โอ้ย
Xiaomi TV
เสี่ยวมี่ทีวีมีด้วยเหรอ
Xiaomi ทำทีวีด้วยเป็นทีวี
โอ้โห
งงเลย
4K ครับ
ฮะโอ้โหดูจะแบกทีวีมาเลยนะ
แน่นอน
สุดยอดมากๆเลยเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของรายการล้ำหน้าโชว์แล้วนะฮะพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะฮะเวลาบ่าย
สุดยอดมากเลยครับ
3แบบนี้
ติดตามพวกเราได้ที่ techofsite.com นะครับผมแล้วก็ทุกอย่างที่เป็น
ครับ ฮะ ทุกๆชื่อ
TechOffside เอาแหละพวกเราทั้งนั้น
ตามนั้นหมดเลย
ไม่มีเพจปลอมไม่มีเพจเซนเจิ้นไม่มีพาไปลงอ่างทีอะไรเงี้ยไม่มี
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับผมพี่รัฐที่โกที
อาจารย์สุภเดชครับ
วันนี้คุณมือถือครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ